นี่คือ OPPO Pad SE นะครับ แท็บเล็ตราคาประหยัดเริ่มต้นแค่ 4,000 บาทนะ มากับลำโพงถึง 4 ตัวด้วยกันแถมรองรับ Hi-Res Audio ด้วย ตัวเครื่องค่อนข้างบางทีเดียวจะเห็นว่ามีลำโพงฝั่งละ 2 ตัวพร้อมพอร์ต USB Type C นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ทีเดียว 11 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ รองรับ Oppo Stylus Pen ด้วยสามารถเขียนจอได้นั่นเอง การแสดงผลถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ใช้งานแอป ใช้งานอะไรต่างๆ ได้โอเคทีเดียวนะครับ แล้วก็มากับระบบ Android 15 นะครับ ใช้ชิป Helio G100 RAM 4 GB ความจุ 128 GB นะครับ ก็จะเห็นว่ามีฟีเจอร์อื่นๆ อย่าง Multi Screen Connect นะครับ แชร์ข้อมูลผ่าน iPhone ได้ด้วยนะ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเลย แถมมีรุ่นใส่ซิมการ์ดด้วย ฝาหลังเป็นโลหะนะครับ มีกล้องให้สำหรับใช้งานทั่วไปด้วยนะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ไว้พวกสแกน QR สแกนเอกสารต่างๆนะครับ มีเมนูการใช้งานพื้นฐานครบ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full HD นั่นเอง ภาพรวมรุ่นนี้ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ ให้เด็กเรียนออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ มีปากกาด้วยแถมแบตอึดถึง 9,340 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ราคาเริ่มต้นที่ 4,000 บาทสำหรับรุ่น Wi-Fi 128 GB นะครับ ส่วนรุ่นใส่ซิม ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ รวมโค้ดส่วนลด สนใจกด YouTube Shopping ได้เลยนะครับ มีส่วนลดพิเศษด้วยนะ